อ่ะโอเคนะครับ เมื่อ ได้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปต่อกันใน step ถัดไปเลยนะครับ ก็คือเราจะมาสร้าง webhook กันนะครับ นี่ผมก็มีโค้ดไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ผมจะมีแจกฟรีทั้งหมดเหมือนเดิมตามสไตล์ Coding Duck นะครับ อันนี้ก็อธิบายโค้ดง่ายๆนะครับ เป็น PHP ธรรมดาก็คือเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล ก็คือฐานข้อมูล Product ของเรานั่นเองเนี่ย เราจะ เปิดการเชื่อมต่อนะครับ โดย เพื่อนๆต้องแก้ไข Access Token ตรงนี้นะครับ ไปเอา Access Token ของตัวเองมาใส่ นะครับ ของ Line ตัวเองมาใส่ ก็คือไปที่ Line Developer นะครับ แล้วก็เปิดมาที่ line oa ของตัวเอง ของผม test 008 คลิกมาที่ Messaging API นะครับปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดจะเจอ Channel Access Token ให้กด Copy มานะครับทางขวา แล้วก็มาวางแทน Access Token ของผมนะครับ วางแทนไปเลย ก็จะทำงานได้แล้วนะครับ ทีนี้ โค้ดนะครับก็ง่ายๆนะครับ if ตรวจสอบว่า อีเวนท์ที่เข้ามา มีเป็นข้อความหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นข้อความเนี่ย เป็นคำว่าตรวจสอบประกันใช่ไหมอ่ะ ถ้าใช่ปุ๊บก็ให้เข้า นี่เลยนะครับ ไปดึงข้อมูลสินค้าจากฐานข้อมูล โดย where user ID ของ Line ที่พิมพ์เข้ามานะครับ ถ้าเจอก็ดึงมาแสดง ถ้าไม่เจอก็ให้แจ้งอันนี้กลับไปนะครับ ไม่พบข้อมูลสินค้าของคุณ อ่ะ มันก็จะตอบอันนี้กลับไป แต่ถ้าเจอนะครับ ก็จะแสดง Flex Message Carousel นะครับ ในกรณีที่มีหลายชิ้น แสดง Flex Message โดยให้คำนวณ ระยะประกันตามนี้นะครับ นี่ Warranty Year นะครับ นี่ ถ้าเป็น Notebook ประกันเท่ากับ 3 ปี ถ้าเป็น Keyboard ประกันเท่ากับ 2 ปีนะครับ เป็น Monitor ประกันเท่ากับ 1 ปี ให้ลบ ลบนะครับ ลบคำนวณให้เรียบร้อย แล้วก็แสดงในรูปแบบ ข้อความว่าอยู่ในประกัน กี่เดือน กี่ปี กี่วันนะครับ บรรทัดนี้ กี่เดือน กี่ปี กี่วัน ถ้ายังอยู่ในประกันก็เป็นสีเขียวตัวหนา ถ้าหมดประกันแล้วก็ลง else ช่องนี้นะครับ ให้แสดงว่าหมดประกันแล้วก็เป็นสีแดงตัวหนานะครับ นี่เป็น bubble นะครับ Type bubble Flex Carousel ดึง product name มา แล้วก็วันที่ซื้อ แล้วก็ วันที่หมดประกันนะครับ นี่ ก็ดึงมาโชว์เป็น weight ตัวหนานะครับ bold นี่มีโค้ดมีแค่นี้เลยนะครับ สามารถนำไปปรับปรุงเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนประกันตรงนี้ ตรงนี้เอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนของ ธุรกิจที่ลูกค้าเข้ามาสอบถามว่าประกันสินค้าของตัวเองเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าสินเชื่อต่างๆว่า ยังมีประกัน อยู่ให้เขาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ไป adapt ใช้ปรับปรุงใช้ตามไอเดียได้เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอา webhook ไปใส่ใน line oa ของผมนะครับ <coughs> webhook ของผมนะครับ ก็จะอยู่ใน นี่แล้วก็มาที่ Messaging API แล้วก็เลื่อนลงมา Webhook Setting นะครับ ผมก็จะวาง Webhook ของผมลงไป มันชื่อ Webhook PHP แบบนี้นะครับจากนั้นกดเปิด Use Webhook แล้วกดอัปเดตนะครับ ถ้าขึ้น Success แบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยใช้งานได้นะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานกันนะครับ ว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยการเพิ่มข้อมูลก่อน ผมเพิ่มข้อมูลเป็น Keyboard นะครับ เลือกเป็นวันนี้ กดบันทึกข้อมูลบันทึกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมจะพิมพ์ตรวจสอบประกันนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมี Keyboard 2 อัน ผม refresh ฐานข้อมูลก่อนนะครับ ก็จะมี2 record ดึงมาจากฐานข้อมูล Keyboard 2 อันนะครับ ผมลองเลือกเป็นสมมุติผมซื้อ Notebook ซื้อวันที่ 1 นะครับ กดบันทึกข้อมูล ลองพิมพ์ มี 3 ปึ๊บ ก็จะมี Keyboard Keyboard แล้วก็ Notebook นะครับ เป็น 3 อันแบบนี้ ประกันเหลือ 2 ปี 11 เดือน 15 วันนะครับ เพราะว่าผมซื้อวันที่ 1เป็นแบบนี้เลย สามารถปรับแต่ง Flex Message ได้นะครับ ถ้าถึงตรงนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาไปใส่ใน Rich Menu นะครับ จะเอาไปใส่ใน Rich Menu จะเอาไปใส่ใน Rich Menu นะครับ ผมก็ไปที่ Line Manager จะเอา LIFF Form เนี่ยไปใส่ใน Line Manager นะครับ นี่ test 008 นะครับ ก็จะไปที่ Rich Menu สร้าง Rich Menu นะครับ สร้าง Rich Menu แล้วก็ให้เขากดผ่านลิงก์ Rich Menu เลยนะครับ เวลาเขากรอกฟอร์ม เทมเพลตง่ายๆนะครับ กรอกข้อมูล ตรวจสอบ ประกันสินค้า นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ User จะได้เข้าใจว่าปุ่มเนี่ยคือกดเพื่อตรวจสอบประกันสินค้านะครับ กดใช้ ปึ๊บ ทีนี้ผมก็จะกลับมาที่Line Login นะครับ เพื่อไปเอาลิงก์ LIFF ของเรานี่ LIFF URL นะครับ Copy มา แล้วก็วางลงไปใน Action A นะครับ ใส่ลิงก์ปุ๊บ ประกันสินค้า นี่ จากนั้นกดบันทึกเลยนะครับ กดบันทึกเลยนะครับ ทีนี้ Rich Menu ก็จะไปอยู่ใน Line OA ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ User เข้าไปเนี่ย เขาก็จะกดปุ่มตรวจสอบประกันสินค้านะครับ มันก็จะขึ้นฟอร์มแบบนี้ใน Line เลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะเลือกบน Line เลย แล้วก็ตรวจสอบบน Line เลยนะครับ ลองใช้งานดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ภาพรวมโปรเจกต์ทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าทำมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆท่านไหนยังทำไม่ได้นะครับ หรือว่าติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้หรือว่าทัก LINE OA ของทาง Coding Duck มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ยินดีจะตอบนะครับ หรือว่าต้องการที่จะพัฒนาให้ advance กว่านี้นะครับ ก็สามารถติดต่อจ้างพัฒนาได้เพิ่มเติมนะครับ ต้องการเชิญเป็นวิทยากรเกี่ยวกับแชทบอท AI นะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์เบื้องต้นสอนพิเศษต่างๆ ส่วนตัวหรือว่าเป็นกลุ่ม onsite ออนไลน์สามารถสอบถามเข้ามาได้ใน LINE OA เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ เนื้อหาทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ถ้าชอบนะครับก็สนับสนุนกันได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ